นึกว่าตัวอี นึกว่าตัวหยัง
เอาไปเฮ็ดจังซี่ได้ไข่
ตัวยังตัวยังตัวยัง
นี่ครับคือหน่อไม้ครับ หาสดเลยครับ เดี๋ยวนายออนทัวร์อีกแล้วครับ มันนี่หาหน่อไม้ไปแจกแจงเที่ยงครับ โอ้
เอา
เละ บ่แม่นแนวตากเด้
มันแต่เตามันตัวนี้
เตามันครับ ยังไง มันมีตาแก่มัน หาอีกไหมเอ๊ะนี่ลูก สองนอละ ไม่มันเป็นหน่อไม้น้ำ หน่อไม้น้ำ
จับใบแก่ๆมันจังบ่หักเอา
เห็นอยู่
บ่เห็นหน่อไม้ อยู่ใด
นี่หน่อย
โอ้นั่นเด้นอนนั่งดินตัวนั้นมันต้องมีหลายกว่าหันเด้น่ะ มันจะอยู่ไกลๆกันนะ โอ้ยร้อนมาก
พยายามเอามีใหม่แล้ว
เอาเลิกๆเด้อ ต่อมันใหญ่ให้ดีนะ
นี่ห้าให้มันเลยครับนี่ นี่ดิ ทำไมนอนนั่งดินเลย
แม่นบ่ อิหยังซั่นหน่อไม้
ตาเต่ามันน่ะ
แต่เต้าใหญ่ซิบ่
พอห้างผึ่งเลย
เฮ้ย นี่ห้างเก่าอะไรวะลูก
บ่แม่นตรงนั้นแม่ นั่น พ่อห้างผึ่งมานำเงิน ต้นไม้เกาะอีละ
งัดยากคักแท้
พ่อห้างผึ่งตัวน่ะ
เฮ้ย
นั่น
ไปห้างผึ่ง
แม่นอยู่บ่
นี่ไง
บอกไป
โอ้ยคันหัวคันหาง หน่อยเนาะคืออันน้อย
มันดีบ่หน่อยอะ
ครับ
หัวงู
ใหญ่อยู่
ถามหนอ ไป
พอแกง หาอยู่หวย
หาอยู่ หิมห้วย
โอ้โอ้โอ้เกาะเสื้อ
เขาต้องไปเลยที่บ่เนี่ย ถ้าไปเลยนี่ทะลุเลย
ไปเรื่อยๆ ครับนี่ นี่ปลาหนามใช่ปะ
นี่นะตกป่าเอง ดู โอ้ย ทำไมมันเป็นเส้นนี้
โอ้โอ้มีถึกตาแม่ โอ้ย
ระวังยุงเลยลูกเอ้ย
นี่ผม
นี่แหละเนาะ
กิ่งมาจากเนี่ยล่ะ
โอ้อ่อนคัก
เอามา
ว้าวเก็บเอาสิน้องแอเอาใส่คู่ลูก โอ้
นี่ ต้องขอบคุณแนวตกป่า แนวตกป่า เอามาเลยยัง เจ้านาย เพื่อเป็นแต่เอาง่ายแค่ที่ดีออกช่วยรวยช่วยรวยช่วยรวยอยู่ แนวตกปลาเดี๋ยวจะไปช่วย แนวตกปลา กึ่ง
โอ้
ขุดเอาหยากคัก
เงียดเงียด
มันบ่มุนหมดแล้วบ่นะ
เงียด
มุ่นแล้ว
มันมีจังแหนง
เงียดเงียด
แต่สมัยก่อนสมัยนั้น
เงียดเงียด
อ่ะ อึ๊บอ่ะเอามาน้องแอเก็บมา
ยุบเฮีย มุนเบิดเลยแม่เบิ่งเหียไปครึ่งหนึง
เฮียแหละ ไม่ยากอะไร
ค่ะ
โอ้โอ้
โอ้แดดมาแล้ว แดด
โอ้ยห่อนแดด ลงอีกแล้ว คือว่าให้น้าตกปลาไปคูดเองตุย
เออ
เออถือพอดี
ไม่ลายแล้วบ่ลูก
ไปว่าไง
เอ้ย
นี่แนวใหญ่ๆนี่ โอ้ยห่อนอยากแก้เสือ
ไม่แก้ให้ยัง
มันฮ้อน เข้าใจอยู่ว่าคนฮ้อน โอ้ยจะตายแล้ว
อาถือไว้ให้แม่นะ
มา ดู
เอานี่แหละ เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
แล้ว
ต่อไป หาที่ต่อไป
โอ้ ไป
วัตถุดิบตอนเย็น
อุ้ยเอาเสื้อไปปัดแบบนั้นลูกมันคาย
ใช่ได้แอะ
มีบ่ โอ้ย มดแดงกัดขาแม่
นาย ออนทัวร์จะหาวัตถุดิบไปกินเที่ยงครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันครับ นี่ครับคือป่าหน่อไม้ครับนี่ ป่าหน่อไม้ครับ มันทันได้เกิดลายครับ มันทันได้มีหน่อนางดินมันอยู่ นี่ครับ นี่จะเป็นหน่อ จะเป็นหน่อนางดินครับ ต้องขุดทางขึ้นไปครับ ต้องขุดทางขึ้นไป นี่ครับ นี่ครับคือหน่อมัน หน่อไผ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขุด เป็นทางสั้นครับนี่ เดี๋ยวครับ จะเบิ่งครับ